สวัสดีปีใหม่ 2021 ขอสันติสุขและพระคุณดำรงอยู่กับทุกท่านด้วย มั่นใจว่าหลายคนมีคำพยานดีๆมากมายเลยจากเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เสียดายไม่มีโอกาสที่จะได้พบกับพวกเราแบบหน้าต่อหน้า เพื่อจะได้ยินได้ฟังด้วยตัวเองนะคะ แต่ก็ได้ข่าวว่าทุกคนทำได้ ยอดเยี่ยมมาก ให้เราชมเชยคนที่อยู่ข้างขวามือเราเช้าวันนี้ว่าเธอยอดเยี่ยมมาก แล้วก็กล่าวชมเชยคนซ้ายมือด้วยว่า เธอก็ยอดเยี่ยมมาก ทุกคนยอดเยี่ยมมากเลย วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราในห้องส่วนตัวเพราะว่าถูกกักตัวเองไว้ 14 วัน เนื่องจากไปทำธุรกรรมที่ธนาคารแห่งหนึ่ง และก็เจ้าหน้าที่ของธนาคาร ท่านหนึ่งก็ติดโควิด-19 โรคฮิตและฮอตในเวลานี้เลยนะคะ ช่วงโควิดนี้ก็ไม่ได้จัดค่าย GBYMB แต่ต้องมาจัดค่ายให้กับตัวเอง จัดโปรแกรมให้ตัวเอง 14 วันเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ขอให้เราทุกคนการ์ดไม่ตกนะคะ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อยู่ห่างกัน Social Distancing 1 เมตรนะคะ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้เหมือนอย่างปีที่แล้วที่ทุกคนทำได้ดีมาก
เช้านี้จะเป็นเวลาที่เราจะมานมัสการพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดด้วยกันนะคะ อยากให้เราทุกๆคนนะคะ เริ่มต้นการนมัสการในเช้าวันนี้ ด้วยการที่เราจะหลับตาอธิษฐานนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนหลับตานะคะ พี่นกจะนำเราอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา พระเจ้าเวลานี้เราขอเข้ามาที่จะนมัสการพระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเรา และเรารู้ว่าเมื่อเรามีพระองค์อยู่ในจิตใจ อยู่ในชีวิตของเรา เรามีชีวิตใหม่ในพระองค์ เรามีชีวิตนิรันดร์ในพระองค์ และเราจึงสามารถที่จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีในจิตใจ พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติอยู่เหนือการสรรเสริญของเราในเช้าวันนี้ เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะน้องๆคะเช้าวันนี้พี่นกก็มีเพลงที่เกี่ยวกับการบังเกิดใหม่และแผ่นดินสวรรค์นะคะ เราจะมาร้องเพลงนี้พร้อมทำท่าด้วยกันค่ะ ด้วยทรัพย์สมบัติเข้าไม่ได้ แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยกำลังก็เข้าไม่ได้ แผ่นดินของพระเจ้า บังเกิดใหม่ เข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยความเชื่อเข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า หน้าตาสวยก็เข้าไม่ได้แผ่นดินของพระเจ้า เรียนสูงสูงก็เข้าไม่ได้แผ่นดินของพระเจ้า บังเกิดใหม่เข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยความเชื่อเข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้าใหม่ ด้วยทรัพย์สมบัติเข้าไม่ได้แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยกำลังก็เข้าไม่ได้แผ่นดินของพระเจ้า บังเกิดใหม่เข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยความเชื่อเข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า หน้าตาสวยก็เข้าไม่ได้ แผ่นดินของพระเจ้า เรียนสูงสูงก็เข้าไม่ได้ แผ่นดินของพระเจ้า บังเกิดใหม่เข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยความเชื่อเข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยทรัพย์สมบัติเข้าไม่ได้แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยกำลังก็เข้าไม่ได้ แผ่นดินของพระเจ้า บังเกิดใหม่ เข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยความเชื่อเข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า หน้าตาสวยก็เข้าไม่ได้ แผ่นดินของพระเจ้า เรียนสูงสูงก็เข้าไม่ได้ แผ่นดินของพระเจ้า ใช่ค่ะน้องๆบังเกิดใหม่ เข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยความเชื่อเข้าไปได้แผ่นดินของพระเจ้า น้องๆจะเห็นใช่ไหมคะว่า มีทรัพย์สมบัติมากมาย เราก็เข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ จะมีกำลังมากๆ สุขภาพแข็งแรง ก็เข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ หน้าตาดีก็เข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้นะคะ หรือว่าจะเรียนสูงๆนะคะ ก็ไม่สามารถจะทำให้เราเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ มีทางเดียวก็คือทางพระเยซูนะคะ
วันนี้จึงขออนุญาตแชร์ให้กับพวกเราผ่านทางวิดีโอคลิปนี้ ใน มัทธิวบทที่ 3 ข้อ 1 ถึงข้อ 17
มัทธิวบทที่ 3 การประกาศของยอห์นผู้ให้บัพติศมา ในเวลานั้น ยอห์นผู้ให้บัพติศมา มาประกาศในถิ่นทุรกันดารแคว้นยูเดียว่า จงกลับใจใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ยอห์นผู้นี้แหละ ที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะกล่าวถึงว่า มีเสียงของผู้หนึ่งป่าวร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมมรรคาแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป เสื้อผ้าของยอห์นผู้นี้ทำด้วยขนอูฐและท่านใช้หนังสัตว์คาดเอว อาหารของท่านคือตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่า ขณะนั้น ชาวเมืองเยรูซาเล็มและคนทั่วแคว้นยูเดีย และคนทั่วลุ่มแม่น้ำจอร์แดนก็ออกไปหายอห์น สารภาพบาปของพวกเขา และรับบัพติศมาจากท่านในแม่น้ำจอร์แดน เมื่อยอห์นเห็นพวกฟาริสีและพวกสะดูสีมากันเป็นจำนวนมากเพื่อจะรับบัพติศมา ท่านจึงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า พวกชาติงูร้ายใครเตือนพวกท่านให้หนีจากพระพิโรธที่จะมานั้น เพราะฉะนั้นจงเกิดผลให้สมกับการกลับใจ อย่าทึกทักว่าตัวเองมีอับราฮัมเป็นบรรพบุรุษเพราะข้าพเจ้าบอกพวกท่านว่า พระเจ้าทรงสามารถให้บุตรแก่อับราฮัมจากก้อนหินเหล่านี้ได้ บัดนี้ ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องถูกตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟข้าพเจ้าให้ท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำ แสดงว่ากลับใจใหม่ก็จริงแต่พระองค์ผู้จะมาภายหลังข้าพเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควร แม้แต่จะถือฉลองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะทรงให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ พระองค์ทรงถือพลั่วอยู่ในพระหัตถ์แล้ว และจะทรงชำระลานข้าวของพระองค์ให้ทั่วพระองค์จะทรงรวบรวมเมล็ดข้าวของพระองค์ไว้ในยุ้งฉางแต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ แล้วพระเยซูเสด็จจากแคว้นกาลิลีมาหายอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน เพื่อทรงรับบัพติศมาจากท่าน แต่ยอห์นทูลห้ามพระองค์ว่า ข้าพระองค์ต้องการจะรับบัพติศมาจากพระองค์ ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์ แต่พระเยซูตรัสตอบยอห์นว่า บัดนี้จงยอมเถิด เพราะสมควรที่พวกเราจะทำความชอบธรรมให้ครบถ้วนทุกประการ แล้วยอห์นก็ยอม เมื่อพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้ว ก็เสด็จขึ้นจากน้ำ และในทันใดนั้น ฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้า เสด็จลงมาดุจนกพิราบสถิตบนพระองค์ และนี่แน่ มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก
สมาชิกคนนี้เสียงหล่อมากเลยนะคะ แล้วยอห์นบัพติสโตคือใคร มัทธิวไม่ได้บันทึก เรื่องการกำเนิดของยอห์นบัพติสโต แต่ลูกาได้บันทึกการกำเนิดไว้ ยอห์นบัพติสโตกำเนิดจาก คำอธิษฐานของครอบครัวของ เขาคือบิดาเซคาริยาที่เป็นปุโรหิต แต่ว่าชรามากแล้ว นางอลิซาเบธคุณแม่ก็เป็นหมันและก็ชรามากแล้วด้วยเช่นกัน ก็ไม่สามารถที่จะมีบุตรได้ แต่พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานโดยให้ทูตสวรรค์มาบอกว่าครอบครัวของเขาก็จะ มีบุตรคือ ยอห์นบัพติสโต นางอลิซาเบธก็เป็นป้าของนางมารีด้วย ดังนั้น ยอห์นบัพติสโตกับพระเยซูก็เป็นลูกพี่ลูกน้องด้วยกันนั่นเอง พระคำตอนนี้ที่เราอ่านทำให้เราได้รู้จัก ยอห์นบัพติสโต ในช่วงที่เขาใช้ชีวิตอยู่สันโดษอยู่ในถิ่นทุรกันดาร แล้ววันหนึ่ง เขาก็มาประกาศเรื่องที่สำคัญและเรื่องที่ ทำให้ทุกคนตื่นตัวมากเลยก็คือเรื่องของ อาณาจักรสวรรค์ แบ่งปันเราในหัวข้อ เตรียมรับเสด็จ อยากจะให้เราเอามือวางไว้ที่หัวใจข้างขวานะคะ แล้วก็บอกว่า ฉันจะเตรียมรับเสด็จ ฉันจะเตรียม รับเสด็จ ประการที่หนึ่งเตรียมรับเสด็จโดยการทิ้งชีวิตเก่า ยอห์นบัพติสโตอยู่ในตระกูลของปุโรหิตเขาคือคนที่จะสืบตำแหน่งปุโรหิตจากบิดาของเขาได้ แต่เขากลับใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดาร มีชีวิตอย่างพอเพียงเขาสวมเสื้อผ้าที่ทำด้วยขนอูฐใช้หนังสัตว์คาดเอวซึ่งเป็นผ้าหยาบๆไม่ได้เป็นผ้าที่ละเอียดที่จะบ่งบอกฐานะหรือบ่งบอกเลยว่ามาจากสายทางปุโรหิตอาหารของเขาเหรอก็เป็นอาหารที่ง่ายๆเรียบๆที่หาได้ในป่าถิ่นทุรกันดารก็คือตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่าไม่ใช่อาหารจานฮารูฮาราไม่ใช่อาหารราคาแพงหรืออาหารระดับ5ดาวแบบมีห่วงยางขาวๆแปะอยู่หน้าร้าน ให้รู้ว่าเป็นเมนูแบบแซบอีลีเดอร์ไม่ใช่เลยเขาได้ทิ้งเส้นทางในตำแหน่งปุโรหิตแล้ว กลับมาเลือกเส้นทางของพระเจ้า ตามที่อิสยาห์พยากรณ์ไว้คือ เสียงร้องในถิ่นทุรกันดาร และจากการที่จอห์นบัพติสโตเลือกเส้นทางที่จะเป็นเสียงร้องในถิ่นทุรกันดารนี้เองเขากลับได้มีโอกาสรับเสด็จกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คือพระเยซูคริสต์ณแม่น้ำจอร์แดน เพราะว่าภายหลัง ตามที่เราได้อ่านใช่ไหมคะพระเยซูก็เสด็จมาเพื่อรับบัพติศมาจากยอห์นบัพติสโต ยอห์นบัพติสโตได้มีโอกาสรับเสด็จเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งแรก เราทุกคนก็มีโอกาสที่จะรับเสด็จพระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองด้วยเช่นกัน แน่นอนยอห์นบัพติสโตเนี่ยไม่รู้หรอกว่าการเลือกเส้นทางใหม่ที่แตกต่างจากครอบครัวและตระกูลปุโรหิตของเขาจะเป็นโอกาสที่เขาจะได้รับเสด็จพระเยซูแบบชนิดที่ว่า สมบูรณ์เลยคือได้พบกับพระเยซูพระบุตรในฐานะพระบุตรแล้วก็ได้ยินเสียงพระสุรเสียงจาก พระเจ้า พระบิดา แล้วก็ได้เห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ดุจนกพิราบลงมา เรียกว่า ได้รับเสด็จความเป็นตรีเอกานุภาพอย่างสมบูรณ์ เลยทีเดียวเชียวนะเนี่ย แต่ วันนี้เราที่อยู่ในยุคพระคุณ ยุคที่เราได้รู้มากกว่าเพราะเรา ได้ ทราบว่าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ ในขณะที่ยอห์นบัพติสโต ไม่มีโอกาสได้รู้ ได้เข้าใจ เราในยุคพระคุณได้รู้ มากกว่าและมีความชัดเจนกว่าว่าเราสามารถเตรียมรับเสด็จกษัตริย์พระเยซูที่จะมาครั้งที่สองนี้ได้ โดยการทิ้งชีวิตเก่า และไปเลือกเส้นทาง ชีวิตใหม่ วันนี้ปีนี้ มีอะไรที่เราต้องตัดทิ้งไปเพื่อจะเตรียมรับเสด็จ ประการที่สองเตรียมรับเสด็จ โดยเกิดผลภายใน การรับบัพติศมาของยิว มีความหมายถึงการชำระล้างของชาวยิว และการให้บัพติศมายังหมายถึงการรับคนต่างชาติ เข้ามาอยู่ในครอบครัวของชาวยิวเพื่อมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า แต่ยอห์นบัพติสโตกับนำบัพติศมามาใช้กับชาวยิว ให้เข้าแผ่นดินของพระเจ้า ทำไมเหรอ เพราะว่ายอห์นบัพติสโต กำลังเน้นว่าไม่ใช่เป็นยิวจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์แต่เป็นการกลับใจ จากภายในเพื่อเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ไม่ใช่จากการเป็นยิวหรือจากภายนอก เมื่อเขาประกาศเรื่องของอาณาจักรสวรรค์ให้กับคนมากมายได้เข้าใจ ประชาชนต่างออกมาสารภาพบาปเพราะเขาสำนึก บาปได้จากภายในหัวใจของเขาออกมาจึงมาติดตามยอห์นและขอรับบัพติศมา พวกฟาริสีก็มานะคะ แต่กลับไม่ได้รับบัพติศมา เพราะพวกเขา ไม่สนใจกับการกลับใจหรือการเปลี่ยนแปลงภายใน จิตใจของเขา เพราะว่าฟาริสี เน้นพิธีการ เน้นภายนอกที่ดูโฮลี่บริสุทธิ์ พระเยซูก็เลยเรียกพวกเขาว่า หน้าซื่อใจคด คืออะไรหน้าตาบ้องแบ้วบ้องแบ้วดูโฮลี่ แต่ภายในจิตใจไม่เปลี่ยนแปลงคดเคี้ยว ข้างใน กับข้างนอกไม่ได้ไปด้วยกัน เขาแสดงตัวข้างนอกราวกับว่า บริสุทธิ์เชื่อบริสุทธิ์แล้วก็รักพระเจ้าแต่ภายในจิตใจกลับไม่เป็นเช่นนั้นพระเยซูรังเกียจแล้วก็ไม่พอพระทัยพวกฟาริสี ดังนั้นการรับเสด็จพระเยซูครั้งที่สอง ของพวกเราให้เราเกิดผล จากภายใน ชีวิตเริ่มต้นก่อนที่ไหน ชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจสุภาษิตบทที่4ข้อ23เรารับบัพติศมาใช่ไหมคะเรารับบัพติศมาโดยเราจุ่มตัวของเราลงในน้ำชีวิตเก่าของเรา ก็ฝังอยู่ในการตายของพระเยซู และเมื่อเราขึ้น มาจากน้ำ เรามีชีวิตใหม่ในการฟื้นคืนพระชน แสดงว่าชีวิตที่มีชัยชนะ และเป็นชีวิตที่เกิดผลในพระวิญญาณก็คือพระเยซูเข้ามาอยู่ในเราแล้วพระเยซูที่มีชัยชนะเหนือความตายได้เข้ามาอยู่ในเราเพื่อเราจะชนะ และเกิดผลได้วันนี้วิญญาณของเรา ได้รับการชำระแล้วและวิญญาณของเราได้เกิดใหม่แล้ว พระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราทุกวันทุกวัน เราจะโตขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อบอกว่าพระเยซูกำลังเปลี่ยนใจของเราทุกวันทุกวันหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าพระองค์กำลังช่วยเราให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนความตั้งใจใหม่ เพื่อเราจะสามารถยกร่างกายของเราหรืออวัยวะของเรา เพื่อ ถวายทำดีให้กับพระองค์ได้ ยกตัวอย่างเช่น ปากของเราใช่ไหมคะที่เป็นปากเรียกว่าปากตะไคปากกรรไกร คอย ต่อใครจนหงายหน้าหงายหลังไม่รู้ทิศเลย บางคนก็บาดคำพูดก็บาดใจคนจนเลือดไหลซิบๆเลย เมื่อ พระเยซูกำลังเปลี่ยนจิตใจเราพระองค์ก็จะเปลี่ยนเราจากความคิดใหม่ จากความคิดเดิม โดยพระคำของพระเจ้าให้เรามีความคิดใหม่ หลังจากนั้นพระองค์ก็ช่วยเรา ให้เรา มอบอวัยวะคือปากของเรา ให้กับพระองค์เพื่อกล่าววาจาที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ออกมา ให้เราให้วาจาคุณที่เป็นประโยชน์นี้หอมสดชื่นให้กับคนรอบข้างของเรา แม้ ในเวลาที่เราตักเตือนเขาด้วยซ้ำนี่คือการทำงานของพระญาณบริสุทธิ์ร่วมกับพระคำของพระเจ้า เปลี่ยนจิตใจเราเปลี่ยนความคิดเราเปลี่ยนความตั้งใจเราเพื่อเราจะถวายเกียรติพระเจ้าด้วยอวัยวะและร่างกายของเรานั่นเอง วันนี้ปีนี้ มีอะไรที่จะเกิดผล เปลี่ยนแปลงใหม่ภายใน เพื่อจะเตรียมรับเสด็จ ประการที่ 3 เตรียมรับเสด็จโดยทำงานด้วย การรอคอย ยอห์นบัพติสโตประกาศนำคนสารภาพกลับใจใหม่ให้บัพติศมาคนมากมายเขาทำงานไปด้วยรอคอยไปด้วย เขาทำงานไปด้วยรอคอยไปด้วยเขาบอกว่า ผมให้ท่านรับบัพติศมากับใจใหม่ แสดงว่ากับใจใหม่ก็จริง แต่พระองค์ผู้จะมาภายหลังผมทรงยิ่งใหญ่กว่าผม เขาก็ทำงานไป รอคอยไปประกาศไปรอคอยไปจนวันหนึ่ง เขาได้รับเสด็จพระเยซูณแม่น้ำจอร์แดน เราก็เช่นกัน สามารถทำงานไปรอคอยไปรับใช้ไปรอคอยไป การเสด็จมาของพระองค์ได้เช่นกัน เราจะทำงานได้เฉพาะในเวลากลางวันเท่านั้น กลางคืนไม่มีใครทำงานได้ ยอห์นบทที่9ข้อ4แล้วกลางวันที่เราจะทำงาน คือเวลาไหนล่ะ กลางวันของพวกเราก็คือเวลานี้ เวลาที่เรายังมีลมหายใจอยู่ที่เรายังมีชีวิตอยู่ แม้ในภาวะการที่มีโควิดแบบนี้ ก็เป็นกลางวันที่เรายังต้องทำงาน เพราะฉะนั้น ให้เรา รีบที่จะทำงานร่วมกับพระองค์ ให้เราเตรียมรับเสด็จโดยทำงานไปรอคอยไปทำงานไปรอคอยไปพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือยกโต๊ะรอคอยไปยกเก้าอี้รอคอยไปเตรียมอาหารรอคอยไปกวาดถูรอคอยไปล้างจานรอคอยไปเราประกาศ เยี่ยมเยียนเชิญชวนคนหนีร้อน มาพึ่งเย็น เราจะ ทำงานไป ประกาศไปด้วยความหวังและก็ รอคอยไปด้วยเช่นกัน โดยที่เราจะร่วมมือกับพระเจ้าให้เราทำได้มากขึ้นแบ่งเบาภาระกันและกันด้วยความชื่นชมยินดีไม่ต้องเกี่ยงงอนไม่ต้องเปรียบเทียบไม่ต้องให้ใครเห็นหรือชม โดยไม่ต้องมีใครมาสั่งเราหรือเป็นเฉพาะหน้าที่ของเราเท่านั้นเพราะเรารู้ว่าเรากำลังทำงานเพื่อเตรียมรับเสด็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์เนี่ย เมื่อพระองค์เสด็จมาเราก็จะได้รับบำเหน็จและคำชมเชยจากพระเยซู ผู้ทรงเป็นผู้พิพากษา การงานของเราในสิ่งที่เราทำว่า เป็นไม้หญ้าแห้งหรือฟางหรือทองคำ วันนี้ปีนี้ มีอะไรที่ จะรับใช้และทำเพื่อจะเตรียมรับเสด็จ อยากให้เราใช้เวลาส่วนตัวนี้นะคะเพื่อเราจะใช้เวลาส่วนตัวในการอธิษฐานแล้วก็เขียนบันทึกตั้งเป้าหมายการรับเสด็จ ใน3หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่1คือ โดยพระคริสต์เราจะทิ้งชีวิตเก่า อะไรบ้างประการที่2ในพระคริสต์เราจะเกิดผลในชีวิตด้านใดบ้าง 3. เราจะรับใช้และทำอะไรร่วมกับพระคริสต์ ข้าพเจ้าเองก็จะเขียนด้วยเช่นกันหลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถ่ายรูป ใช้มือถือนะคะถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อเตือนความจำเราแล้วพอเราเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้เราพับกระดาษที่เราเขียนเนี่ย ใส่ไว้ในซองจดหมายแล้วก็จ่าหน้าซองจ่าหน้าซองถึงตัวเราเองนะคะเช่นตัวเองเป็นคนเขียนก็จ่าหน้าซองถึงตัวเองสมคิดสถิตถาวรชัยวงเล็บติ๊ก แล้วก็ติดสกอตเทปให้แน่นหนาไว้เพราะว่า เป็นความลับระหว่างเรากับพระเจ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงตรัสกับเราแล้วแล้วเราก็จดบันทึก ไว้ก็แล้วก็ทุกๆ4เดือนนะก็หมายถึง เดือนเมษายนสิงหาคมธันวาคม เราก็จะมาเปิดนะเมินดูว่าเอ๊ะ เราถึงไหนแล้วในการเตรียมรับเสด็จขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะรักทุกคนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ พระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube NGM Jaisamarn ให้ด้วยนะคะ